กราบขอบพระคุณคนนี้
ดีใจที่สุดน้ำตาจะไหล
ใช่น้ำตาจะไหลไปด้วยเลยนะนี่คือ
เรา
อาจารย์ศาสตราจารย์ผู้ช่วยศาสตราจารย์นะคะดรสุรินทร์
สง่างามที่สุดเลยอ่ะ
สวยจังเลย
ดีใจด้วย
ไม่ไหนอ่ะ
ดีใจ
เอ็นดูนะนี่เป็นเพราะคนนี้นะนี่ใหม่วันนี้เลยแบบอาจารย์เก่งมากไม่ใช่ใหม่เก่งนะโธ่อาจารย์
ขอบคุณอาจารย์มากเลยต้องขอบคุณอาจารย์
ปีนะคะ ค่ะอาจารย์ไม่ย่อท้อเลยนะคะก็รู้สึกว่าแบบดูสิวันนี้ใหม่เลยมีวันนี้ได้นะคะโอ้โหอาจารย์น่ารักมาก
ดีมาก
ใหม่สำเร็จเพราะอาจารย์เลยนะคะโดยตรงนะโอ้
สวยเนาะดูแบบ
ตายในกระจกเลยลูก
ของผมนะครับ
คุณแฟรงค์เชื่อถูกนะเดี๋ยว
แม่ก็ต้องมาเป็นแบบว่านิดนึง นิดนึง ปากเปื้อนมากปากเปื้อนลิปสติกนิดนึง
พี่แมวค่ะ กราบขอบพระคุณค่ะ พี่แมว
เย้ เจริญปุระจงเจริญ
ขอบคุณมากที่ให้โอกาส
รับหลายตัวนะเราพวกนี้อีก
นี่นั่งนี่นั่งนี่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เอ็นดูไม่เป็นไรนี่นั่งข้างใหม่เลยอ่ะ
พี่แม่ไม่ต้องถือหรอ
เตรียมไว้
ก็ถือไปนั่นไง
อ๋อ sorry นึกว่าคุณรับเอง
พี่พี่เต่าพี่เต่า
พี่พี่โชว์พวงมาลัยหน่อยนะครับ พี่พี่โชว์พวงมาลัยด้วยนะครับ
หนึ่งสอง สาม
นี่นะครับครอบครัวหันษานะครับ
นี่เป็นวิดีโอจะเอาลง YouTube เรากัน
เก่งที่สุดนะ เป็นตัวแทนทีมละครสาบซ่อนรักมาแสดงความยินดีเก่งที่สุดค่ะปรบมือค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะน่ารักที่สุดน่ารักที่สุดค่ะ เครียดมากกว่าผมไม่ใช่
ยินดีมากครับ ไม่คิดว่าภาพมาภาพนี้มันจะแตกแปลกตามาก
ครับ
ก็ยินดีพี่ใหม่มากครับ
ขอบคุณน้องโอมากค่ะน้องโอก็เป็นหนึ่งในแฟนคลับตัวตัวยงนะคะแล้วก็นี่ค่ะแฟนคลับตัวจริงนะคะมีมีป้ายมีเหรียญนะกันนะว่าใครว่า
มี คอรมอคนรักใหม่ค่ะ
เข้าฉากกับเขานะคะบทไม่ได้เครียดมากเครียดเพราะเขาสวยค่ะ
อวยกันไปอวยกันมานะคะนักเรียนคะมีเวลาอีกสักสามชั่วโมงไหมคะ
กราบสวัสดีคณะกรรมการทุกท่านนะคะ แล้วก็เหล่าบัณฑิตทุกท่านด้วยนะคะ วันนี้ใหม่ต้องขอกราบขอบพระคุณนะคะ มหาวิทยาลัยรัตนบัณฑิตนะคะ ที่ได้ให้เกียรติใหม่เข้ารับพระราชทานปริญญากิตติมศักดิ์ในวันนี้ และขออนุญาตแสดงความยินดีกับเหล่าบัณฑิตทุกๆท่านที่ประสบความสำเร็จในวันนี้ด้วยนะคะ จริงๆแล้ว ใหม่อยากจะขออนุญาตใช้พื้นที่ตรงนี้นะคะ พูดอะไรสักเล็กน้อยนะคะ ถึงความสำเร็จของคนคนหนึ่งนะคะ เบื้องหลังความสำเร็จเหล่านั้น ยังจะต้องมีองค์ประกอบมากมายหลายประการนะคะ ซึ่งวันนี้ใหม่อาจจะขออนุญาตหยิบยกขึ้นมาสองประการเท่านั้นนะคะ ประการที่หนึ่งเลยก็คือความเพียร พระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าของเรา ท่านได้ทรงเน้นย้ำกับประชาชนชาวไทยถึงความเพียร ความพยายาม ความอดทน อุตสาหะบากบั่น ใหม่เองก็ได้ประจักษ์กับตัวใหม่เองแล้วนะคะ เพราะว่าภาพยนตร์หนึ่งเรื่อง ละครหนึ่งเรื่อง บทเพลงหนึ่งบทเพลง พวกเขาเหล่านั้นจะต้องฝ่าฟันบากบั่น อุตสาหะเหนื่อยยากกว่าจะมาถึงตรงจุดนี้ ประการที่สอง ถ้าเราขาดองค์กรที่ดี ทีมงานทีมเวิร์กที่ดี พวกเขาเหล่านั้นเสียสละ อยู่เคียงข้างเรา อยู่ข้างหลังเรา อดทนสู้บากบั่นไปกับเรา เปรียบเสมือนการปิดทองหลังพระนะคะ เพื่อที่จะทำให้งานชิ้นนั้นประสบความสำเร็จ เป็นที่ประจักษ์ต่อสายตาประชาชน และที่สำคัญเหนือสิ่งอื่นใด ผู้ที่เป็นพลังสำคัญสำหรับใหม่และชีวิตของใหม่คือคุณพ่อ คุณแม่ ครูบาอาจารย์ของใหม่ ผู้มีพระคุณทั้งหมดทั้งสิ้น ญาติพี่น้องกัลยาณมิตร ผู้เขียนบท ผู้กำกับการแสดง ครูเพลง นักดนตรี แม้กระทั่งช่างไฟตากล้อง หรือแม้กระทั่งคนที่เสิร์ฟอาหาร เสิร์ฟข้าวเสิร์ฟน้ำใหม่ ที่สำคัญเหนือสิ่งอื่นใดก็คงจะเป็นแฟนคลับของใหม่ด้วย พวกเขาเหล่านี้ยืนอยู่เคียงข้างอยู่ข้างหลังใหม่เสมอ เป็นแรงบันดาลใจที่สำคัญยิ่งสำหรับชีวิตการทำงานของใหม่ ขอส่งกำลังใจให้กับบัณฑิตทุกๆท่านนะคะ ให้สู้ไปด้วยกันท่านจะต้องสำเร็จแน่นะคะ ไม่ว่าท่านจะเลือกทำสิ่งใดก็ตาม ใหม่รักอาแบกมหาวิทยาลัยของเราค่ะ กราบขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนๆนะคะ ก็อย่างที่เห็นกันนะคะ ใหม่ต้องขอเน้นย้ำนะคะว่าใหม่ต้องขอกราบขอบพระคุณนะคะ มหาวิทยาลัยนะคะ รัตนบัณฑิตนะคะ มหาวิทยาลัยอาแบกของเรานะคะ ที่มอบปริญญาศิลปศาสตร์มหาบัณฑิตกิตติมศักดิ์ให้กับใหม่ ชีวิตใหม่และครอบครัวใหม่รู้สึกเป็นเกียรติเป็นอย่างยิ่งเป็นล้นพ้นเลยนะคะเพราะพูดตามตรงว่านึกไม่ถึงแล้วก็ตื้นตันมาก เพราะว่ากับสิ่งที่เราเหนื่อยยากมาร่วม สิบ ปีในการร่วมทำงานนะคะ และคนที่ลืมไม่ได้ขาดไม่ได้เลยคือผู้ช่วยศาสตราจารย์นะคะ ดรสุรินทร์เมธานีนะคะ ที่ทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปได้และ happen แล้วก็ทำให้ใหม่ได้มีชุดนี้มาครองกับเขา มีปริญญาที่อยู่ตรงข้างหน้านี้นะคะ ขอมอบให้กับ ทุกท่านนะคะที่เป็นเอ่อเป็นพลังใจอันสำคัญของใหม่ และก็เป็นคนที่มีพระคุณกับชีวิตใหม่ด้วยค่ะ รักแล้วรักเลยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ แล้วขอสัญญานะคะว่าใหม่จะทำงานที่ดีมีคุณภาพนะคะ ทั้งที่ตัวเองรับผิดชอบอยู่ แล้วก็จะเป็นคนดีช่วยเหลือสังคมนะคะทำตัวให้เป็นคุณประโยชน์นะคะต่อสังคมในฐานะที่เราเป็นคนสาธารณชน ในฐานะที่มีผู้ใหญ่มีแฟนๆมีคนดูนะคะ ให้กำลังใจใหม่แบบนี้ ลักษณะนี้นะคะใหม่เชื่อว่ามันจะเป็นแรงผลักดันให้ใหม่ได้ทำงานที่ดีๆต่อไปแบบมีคุณภาพค่ะใหม่กราบขอบพระคุณอีกหนึ่งครั้งค่ะ